กฎของความชัดเจนก่อนครับ คุณรู้ไหมครับมีคนหลายคนนะครับรู้สึกเฮ้ยไม่เอาว่ะมันทำกับฉันอย่างนี้เนี่ยฉันจะต้องตัดใจจากมันไอ้วันแรกที่ทะเลาะกัน นะครับก็เฮ้ยเนี่ยมันทำกับฉันอย่างนี้ไม่ยอมนะครับมันทำให้ฉันเสียศักดิ์ศรีทำไงดี ก็ทะเลาะกันครับเป็นไงเป็นกันหย่ากันให้ขาดเลิกกันให้ขาด พอระยะเวลามันห่างมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับเราเรียกว่าปฏิกิริยาของออกซิโทซินมันหลั่งครับมันทำให้คุณกลับไปคิดถึงเขาเหมือนเดิมไอตอนแรกที่เลิกกันคือเหมือนกับว่าวันนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายแต่พอคุณห่างมาสักระยะหนึ่งกลายเป็นว่าคุณกลับรู้สึกเขาอีกแล้วครับ วันนั้นมองเห็นโทษของเขาเนี่ยโอ้โหเท่ากับภูเขาครับ แต่วันนี้กลับรู้สึกคิดถึงเขาอีกแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุมันเป็นเพราะใจของเราเนี่ยมันไม่มีความชัดเจน จนหลายหลายเคสตอนนี้ครับอีกใจหนึ่งก็อยากได้กลับนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แม้เจ็บใจ ก็ไม่อยากได้กลับแต่พอก่อนนอนก็หยิบมือถือมาไปส่องอีกอยากได้กลับ พอตื่นเช้าก็ส่องอีกทีเอ้ยคิดถึง แต่พอช่วงเวลากลางวันก็รู้สึกว่าเอ้ย แต่มันก็ทำฉันเจ็บเหมือนกัน คือดูเหมือนกับว่าความคิดของคุณมันตีวนแล้วอยู่ในวังวนในอ่างเนี่ยครับ คุณอยู่ในวงกลมเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ไม่สามารถออกจากวังวนของความคิดของตัวเองได้ครับลักษณะนี้เราเรียกว่าความคิดตีวนครับ อีกสักพักหนึ่งคุณก็จะหาวิธีการเฮ้ยเราจะลืมมันยังไงดีนะครับหาวิธีการลืมแฟนเก่าลืมยังไงดีก็ไปเสิร์ชวิธีการลืมแฟนเก่าใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายถามว่าคุณออกจากวังวนได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับถามว่าทำไมครับ เพราะคุณยังไม่เข้าใจความชัดเจนของตัวเองครับ คือพูดง่ายๆครับคุณยังไม่รู้ครับว่า สุดท้ายแล้วตัวเองจะเอาไงดีเพราะเดินหน้าก็ไม่ไหวจะถอยหลังก็กลับไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยคือ จริงๆแล้วเนี่ยครูคมจะมี กฎ10 ข้อครับที่ควรจะเป็นหลักยึดว่าเฮ้ยแฟนเก่าคนนี้ ยังไม่ต้องพูดถึงการดึงกลับนะแต่เฮ้ยแฟนเก่าคนนี้ ควรดึงหรือไม่ควรดึงกลับก่อน มันต้องมีหลักยึดก่อนครับว่าเฮ้ยคุณสมบัติอะไรบ้างที่ แฟนเก่าลักษณะนี้ฉันควรดึงกลับ คุณสมบัติอะไรบ้างที่ถ้ามันไม่ตรงตาม1 ใน 10เนี้ยคือไม่ควรดึงกลับ คราวนี้ความคิดของคุณมันจะไม่ตีวนแล้วเพราะคุณมีหลักเกณฑ์ในการยึด นะครับมันจะมี10 ข้อครับ อยากรู้ไหมไอ้หลักเกณฑ์10 ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องตรงทั้ง10 ข้อแต่แค่ตรง1 ใน 10เนี้ยก็ดึงกลับ ถ้าคุณอยากได้กลับ มันไม่ผิดเลย แต่ถ้าใน10 ข้อนี้ไม่ตรงเลยแล้วคุณอยากได้กลับ นั่นคือสิ่งที่มันผิดพลาด คราวนี้คุณก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ถ้าเขากลับมาจะเป็นยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่า ฉันมีคนใหม่แล้วแล้วถ้ามันกลับมาเนี่ยจะเสียใจไหมถ้าคุณเข้าใจ10 ข้อนี้ คุณจะไม่เกิดความคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับมาหรือมันไม่กลับมาเลยครับคุณจะสามารถเดินก้าวไปต่อในวันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ได้แบบสวยๆหล่อๆหลักเกณฑ์ข้อที่1ครับ ก่อนที่คุณจะ ละเมอเพ้อพบอยากให้เขากลับมาเนี่ยคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะเขาสามารถ ไว้วางใจได้ไหม แอบมีกิ๊กมีน้อยมีชู้ต่างๆไหมมีไหม ไอตอนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถไว้วางใจได้ไหม ถ้าคนรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาสามารถไว้วางใจได้นะ นั่นก็เป็นเหตุผลครับที่คุณสามารถใช้จิตวิทยาในการดึงกลับมาได้แต่ถ้า ฉันรู้สึกว่าระหว่างที่คบหากันเนี่ยเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ล่ะ นะครับ ก็มาดูหลักเกณฑ์อื่นครับว่าเอ๊ะเขาห่วงใยเราไหม นะครับอันนี้สมมุติว่า มันไม่ได้จริงๆฉันรู้สึกว่าเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ข้อที่2ครับคือเขามีความห่วงใยเราบ้างไหมถ้าเขามีความห่วงใยเราบ้างอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งที่ ไม่แปลกที่คุณอยากจะดึงกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ห่วงใยเลยล่ะไว้วางใจก็ไม่ได้ห่วงใยก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อื่นๆอีกไหม ที่จะวัดเผื่อว่ามันตรงกับข้อไหนในการดึงกลับมา เพราะใน10ข้อถ้าตรงกับข้อไหนไม่แปลกที่คุณจะอยากดึงกลับมา แล้วคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแต่ถ้ามันไม่ตรงกับ10ข้อนี้เลยแล้วคุณพยายามอยากดึงกลับมานั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่และไม่ควรดึงกลับมา ใครอยากรู้บ้าง10ข้อนี้ประหยัดเวลาของคุณทั้งชีวิต คนอยากพยายามนั่งรอคอยครับรอคอยแฟนเก่ากลับมาครับ โดยไม่เคยเช็คจาก10ข้อนี้เลย เสียเวลาเป็น3ปี4ปี5ปี6ปีนะครับและแฟนเก่าเนี่ยมันก็ไปมีครอบครัวใหม่มันแล้วมันก็มีลูกหลายคนแล้วแต่คุณยังรอคอยอยู่ครับ ซึ่งถามว่าถ้าคุณรู้10ข้อนี้คุณจะไม่เสียเวลา5ปี6ปีนั้นไปครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ